สวัสดีครับพบกันกับช่อง Ton Stock นะครับ คลิปนี้ประจำวันอังคารที่ 12 มกราคมนะครับวันนี้วันอังคาร ของปี 64 แล้วนะครับ หุ้นที่ถามถึงเข้ามานะครับถึงคิวของหุ้น TPIPP นะครับ น่าจะพิมพ์สลับกันนะครับน่าจะเป็น TPIPP นะครับหุ้นโรงไฟฟ้านะ ทีนี้เรามาดูกันนะครับหุ้นตัวนี้เป็นยังไงบ้าง TPIPP ก็คือ TPI Polene Power จำกัดมหาชนนะครับก็คือเป็นหุ้น เกี่ยวกับพลังงานนะครับ ไฟฟ้านะ ราคาวันนี้นะครับวันที่ 12 4.44 บาทณตอนนี้นะครับ จากนั้นผมก็ไปดูพื้นฐานของหุ้นตัวนี้นะครับดูหัวข้อข่าว แล้วก็ดู ผลดำเนินงานนะครับไตรมาสล่าสุดนะครับไตรมาสที่ 3เราก็กดเข้าไปดูนะครับ อันนี้คือคำอธิบายนะครับเดี๋ยวผมขอ สรุปตรงนี้นะครับ ก็เท่าที่ดู นะครับก็ถือว่ายังคง ทำได้ดีนะครับก็รักษากำไรต่อหุ้นนะครับ14 ตังค์ เทียบกันกับปีก่อนที่13 ตังค์นะครับก็ถือว่าทำได้ดี งวด 9 เดือนเองก็ถือว่าทำได้ดีเท่าเดิมนะครับ ใกล้เคียงก็คือ 0398 ดีขึ้นมาเล็กน้อย397นะครับของปี 62 ทีนี้ถ้าเราคิด กลมๆนะครับก็คือไตรมาสละ15 ตังค์ นะครับปีหนึ่งก็4ไตรมาส15 ตังค์คูณ4นะครับก็คือพื้นฐานอยู่ประมาณ6บาทนะครับนี่คือประเมินด้วยกำไรต่อหุ้นนะครับ ได้พื้นฐานที่6บาท ทีนี้นะครับเราก็มาดู ข้อมูลสถิติเรโชต่างนะครับ PE ตอนนี้เองก็ถือว่า8เท่าก็ถือว่า น่าสนใจผลตอบแทนก็ถือว่าดีนะครับ 8% Price per book เองก็ถือว่าไม่แพงนะครับ ยิ่งใกล้1หรือต่ำ1ยิ่งดีนะครับ ตอนนี้ Market Cap 37,000 ล้านนะครับอยู่ในหมวดพลังงานทรัพยากรสาธารณูปโภคนะครับ ราคาพา1บาท ตอนนี้นะครับเจ้ามือทุน1บาท หุ้นตัวนี้ทำอะไรครับก็คือไปดูในเว็บไซต์เขานะครับ นี่ก็คือเกี่ยวกับหุ้น TPIPP นะครับ เรามาดู Product นะครับอันนี้เลือกภาษาไทยดีกว่าเพื่อให้อ่านง่ายนะครับ ถ้าเป็นข้อมูลพื้นฐานนะครับทุกท่านก็ควรจะเข้ามาอ่านดูนะครับประวัติความเป็นมานะครับทีนี้เราต้องการดูผลิตภัณฑ์เขานะครับ ก็คือมีทั้งพลังงานไฟฟ้านะครับโรงแปรรูปขยะนะครับ แล้วก็ธุรกิจ สถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับและก๊าซธรรมชาตินี่คือ2ธุรกิจหลักๆนะครับถ้าเราเข้าไปดูก็จะเห็น นะครับรายละเอียดต่างๆนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้ามีเวลาทุกท่านก็ลองเข้ามาดูในเว็บไซต์นะครับ ทีนี้ผมก็มาดูงบกันดีกว่านะครับงบตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ TPIPP นะครับถ้าเราดูย้อนหลังนะ ปี 60 ถึงปี 63เราจะเห็นว่าสินทรัพย์เขาเติบโตนะครับสินทรัพย์เขาเติบโต เป็น 40,000 ล้านณปัจจุบันนะครับทีนี้มันเติบโตด้วยอะไรครับก็คือดู2บรรทัดล่างนะครับ หนี้สินอันนี้คือจุดหนึ่งที่ต้องระวังนะครับหุ้นตัวนี้ก็คือหนี้สิน ค่อยๆโตขึ้นทีละเท่าตัวนะครับ 3,000 ล้าน 6,000 ล้านนะครับเพิ่มขึ้นมาเป็น10แล้วก็ขึ้นมา15นะครับ นี่คือจุดที่ต้องระวังของหุ้นโรงไฟฟ้าตัวนี้นะครับ TPIPP เนี่ยรู้สึกจะว่าหนี้สินเนี่ยมันจะเพิ่มแบบ ก้าวกระโดดมากนะครับก็ถือว่าน่ากังวลเรื่องหนี้สิน ส่วนทุนนะครับส่วนผู้ถือหุ้นตรงนี้ก็ถือว่าเติบโตเพิ่มขึ้นก็ถือว่ายังคงดูดีนะครับ ให้ระวังเรื่องหนี้สินนะครับให้ระวังเรื่องหนี้สินของหุ้นตัวนี้นะ ทีนี้เมื่อกี้เราประเมินได้6บาทจากกำไรต่อหุ้นถูกไหมครับ มาดูสินทรัพย์เทียบกับ Market Cap ราคานี้เองก็ถือว่าไม่แพงนะครับไม่แพง ราคานี้ถือว่าไม่แพงนะครับกำไรทุกอย่างดูดีอัตรากำไรสุทธิต่างๆดูดีนะครับ แต่เราอย่าลืมว่าหุ้นโรงไฟฟ้าเนี่ยนะครับมันจะมี adder นะครับค่า adder ที่รัฐบาล subsidize อยู่นะครับเพราะฉะนั้นพอมันหมดค่า adder ที่รัฐบาลเขาสนับสนุนนะครับ โอกาสที่กำไรรายได้ต่างๆมันจะหายไปเนี่ยมันก็มีนะอันนี้คือจุดที่ต้องระวังนะครับเพราะฉะนั้นรายละเอียดเราต้องไปดูว่า ค่า adder เนี่ยนะครับของโรงไฟฟ้าต่างๆเนี่ยมันจะหมดปีไหนยังไงนะครับนั่นคือรายละเอียดที่เราต้องเข้าไปอ่านนะ ไปศึกษาตัวธุรกิจอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายละเอียด แต่เอาเป็นว่าดูเบื้องต้นเนี่ยให้ระวังเรื่องหนี้สิน นะครับเรื่องหนี้สิน ทีนี้ผมก็เดี๋ยวเข้าไปดูเรื่องหนี้สินนะครับเล็กน้อย ว่าหนี้สินมันเป็นหนี้สินอะไรนะครับ ไล่มาตั้งแต่ ดูด้านบนมาก่อนนะครับ Free Float เองก็ถือว่าดูดีนะครับรายย่อยถือ 28% นะครับ นี่คือธุรกิจเขานะครับ สถาน บริการน้ำมันก๊าซเชื้อเพลิงก๊าซธรรมชาตินะครับ NGV เจ้าใหญ่ TPI Polene ถือหุ้นใหญ่นะครับ 70% นะครับ ก็ถือว่ายังคงมีเจ้ามือนะครับมีเจ้าของที่ดูแลอยู่ ทีนี้เรื่องของหนี้สินเมื่อกี้นะครับที่ค้างไว้ หนี้สินนะครับเป็นหนี้ไม่หมุนเวียนนะครับเติบโตเพิ่มขึ้นมากเลยนะครับหนี้ไม่หมุนเวียน ส่วนใหญ่ก็พวกหุ้นกู้นะครับเขาก็ออกหุ้นกู้นะครับเอาเงินมาใช้ลงทุนต่างๆนะครับ แล้วก็มีการเบิกเงิน ระยะสั้นเข้ามานะครับในปีนี้ เพราะเรื่องหนี้สินเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องระวังของหุ้นตัวนี้นะครับ ทีนี้สภาพคล่องเป็นไงก็คือดู สินทรัพย์หมุนเวียนครับ สินทรัพย์ 7,000 ล้าน หนี้สินหมุนเวียน 1,000 ล้านก็ถือว่าสภาพคล่องยังดีอยู่นะครับแต่ให้ระวังเรื่อง หนี้ไม่หมุนเวียน นะครับหรือพวกหุ้นกู้ต่างๆนี่คือจุดที่ต้องระวังของหุ้นตัวนี้นะครับเพื่อเมื่อถึงวันหนึ่งนะครับเมื่อครบกำหนดชำระหุ้นกู้อย่างนี้นะครับมันต้องหาเงินไปไถ่ถอน นะครับถึงตอนนั้นเขาอาจจะมีเงินหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องคิดต่อนะครับวางแผนกันต่อ แล้วก็ตอนนี้ถือว่าดูดีนะครับมีกำไรสะสมอยู่ 4,700 ล้านนะครับกำไรสะสมก็ยังคงเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่ามันก็คือเป็นระเบิดเวลาลูกหนึ่งนะเรื่องของหนี้สินนะครับ หนี้สิน นะครับตอนนี้ก็ใกล้ ขยับขึ้นมานะครับใกล้เคียงทุนนะครับ พยายามอย่าให้มันเกินทุนนะถ้ามันเกินทุนเนี่ยดูไม่ดีเลยนะครับ แต่ก็ แค่นี้ก็ยังถือว่ายังพอ อุ่นใจได้นะครับมีกำไรสะสมต่างๆแต่ก็มันขึ้นมาแบบกระโดด นะครับกระโดดพอสมควรนั้นจุดนี้คือจุดที่ผมเฝ้าระวังของหุ้นตัวนี้นะครับ และเราก็รอดูว่าไตรมาสที่4ไตรมาสถัดไปเนี่ยกำไรมันยังคงดูดีหรือเปล่าหรือมันจะลดลงหรือเปล่านะครับถ้าลดลงเนี่ยก็ต้อง ระมัดระวังนะครับแล้วก็ต้องประเมินกันทุกไตรมาสนะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับ เท่าที่ดูเนี่ยนะครับ ตีว่า5.50 บาท6 บาทนะครับนั่นคือพื้นฐาน ที่ต้อง ยังคงโอเคอยู่นะครับถ้าเกิน6 บาทนี่ก็ถือว่าแพง นะครับหรือเกิน5.50 บาท ก็ถือว่าแพงครับเราคูณด้วย PE 10 เท่าถูกไหมครับนี่คือสูตรมาตรฐานที่เราคำนวณนะครับ เมื่อกี้เราคูณด้วยกำไรต่อหุ้นด้วยรายไตรมาสก็ได้ที่6 บาท ถ้าเราดูเป็นรายปีตรงนี้นะครับมันจะดูดีขึ้นนะครับ3 บาทกว่า4 บาทกว่า5 บาทกว่า นะครับเพราะฉะนั้น ปีนี้หวังว่านะครับแถวๆ5 บาท6 บาทนะครับนี่คือราคาที่ คาดว่า นะครับ มันจะคงเติบโตขึ้นไปนะครับแต่ถ้ามันไม่เติบโตเมื่อไหร่นะครับ ให้เรา ยึดไว้แถวๆ5.50 บาท นะครับ เป็นพื้นฐาน ถามว่าตอนนี้ราคามันก็ ต่ำกว่าพื้นฐานที่เราประเมินเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ถือว่า ยังถือว่าน่าสนใจอยู่ถ้างบออกมานะครับยังคงดูดีอยู่นะ ก็ต้องดูงบไตรมาสที่4ประกอบด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนเรื่องของจังหวะนะครับกราฟเทคนิคเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นขาลง นะครับแล้วก็ ลงมาแถวๆ3 บาทนะครับเป็นต่ำสุดแล้วก็เป็นจุดซื้อนะครับเป็นจุดซื้อ แล้วก็ indicator ตอนนี้ก็บอกว่าเป็นขาขึ้นนะครับ เป็นขาขึ้นเพราะราคาแถวนี้ก็ถือว่ายังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ แนวต้านนะครับแนวต้านผมมองไว้แถวๆนี้ครับ5.20 บาท นะครับนี่คือจุดที่เป็นแนวต้านสำคัญเลยตรงนี้ครับ5.20 บาท นะครับ โอเคครับนี่คือความคิดเห็นของหุ้น TPIPP นะครับ ขอทุกท่าน อยู่รอดปลอดภัยในตลาดหุ้นนะครับผันผวน เพราะหุ้นตัวนี้จุดที่ต้องระวังนะครับก็คือเรื่องของหนี้สิน ส่วน เรโชต่างๆตัวอื่นๆนะครับ ตัวเลขอื่นๆในงบการเงินเนี่ยก็ถือว่า ยังคงโอเคนะครับ แต่แค่เรื่องหนี้สินเรื่องเดียวนะครับที่ต้องระวังนะครับ โอเคครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ